คือสำลีเฮาต้องใส่น้ำมันบ่
บ่ผมบ่ใส่เพราะว่าซุมใส่น้ำมันบ่ใหญ่ผมก็ลองเบิ่งแล้วแบบว่ามันสิมาหยุดสงักอยู่เป็นเดือนเลยเด้มันจังแบบว่าจังสิสร้างต่อไปแหมแม่นนะเจ้าของต้องเอาไว้ในพื้นที่เจ้าของ แต่ปานนั้นเขาก็มาลักเอาอยู่ <laughs>
เขามาลักเอาพร้อม
แม่น น้าบ่เฒ่าเด้ลักเอาอยู่น้าบ่เฒ่า8หังพุ่นหังละพันเดี๋ยวหั่นจองไว้แต่ฮอดปีก็กะว่าช่วงให้นัดเขาจะเอาช่วงข้าวสากกับข้าวประดับดินให้มาเอาผมก็ขายหังละพัน
ไอ้แนะนำตัวนะครับไอ้ซื้อหยังครับผม
แขกครับอยู่สวนหญ้าอำเภอโพนทอง
จังหวัดร้อยเอ็ดเฮาเนี่ยเนาะ
ครับ
จังไดมั่งใดครับคือได้มาเลี้ยงต่อเนี่ย
มันอาชีพแบบว่ามันเนี่ยเนาะอาชีพอิสระเนาะ
ไปได้มาไสพี่
แนวหา ซุหม่องเดี๋ยวมันได้มาหลาย
ก็คือเฮาไปหาตามธรรมชาติเลยแม่นบ่
แม่นช่วงเดือน6ก็เริ่มหาแล้วแหม เดี๋ยวนี้มันก็ยังอยู่ประมาณ10กว่านี่แหละ
มัน10กว่าหั่ง
แม่นแต่ว่าซุมได้มาก็ตกไป50กว่าอยู่ดอก
คือว่าเฮาบ่ได้ลงทุนเลย
บ่ได้ลงทุนหยังเลยมีแต่ หาเวลาว่างไปหาเท่านั้นแหละ
ครับ
<laughs> เวลาว่างก็ไปหาแล้วก็ ยามมื้อแลงก็จังไปเอามาเลี้ยงเลยคันพอไปแล้ว
เขากินนี่ยังไง
ซุมพวกแมงไหม้ล่ะซุมตั๊กแตนล่ะส่วนมาก
แล้วพวกเนื้อพวกหยัง
เนี่ยก็กิน
กินหมด
แม่นกินเบิดเลย
ไอ้เฮ็ดมาโดนไปนี่
7-8 ปีแล้วครับ
ไปได้แรงบันดาลใจมาไสครับ
มันก็แบบว่า เห็นอ่าวไหม เห็นอ่าวเพิ่นเอามาเลี้ยงเพิ่นก็บ่สนใจเลยทีแรก เห็นอ่าวเอามาเลี้ยงแล้วว่า เห็นเพิ่นหา แล้วเดี๋ยว หาจะต่อแท้ว่าคั่นว่า
อืม
บาก็เลยว่าอู้ไปเห็นบาดนี่นำเจ้าของไปเห็นแบบว่าบ่ได้บังเอิญไปหาเด้
ครับ
แบบว่าบ่ได้ตั้งใจดอกคั่นพ่อก็เลยถามวิธีนำเพิ่นว่าเอาแบบใด
อืม
เพิ่นก็เลยว่าเอาสำลี ขึ้นไปอัดเอาโลดแล้วเพิ่นว่ากับกระสอบซุบเอาเพิ่นว่า บาดนี้ก็ได้แต่กระสอบนั่นแหล้วกับสำลีเดี๋ยวขึ้นไปอัดอีหลีเนาะแนวมัดก็บ่เอาไปมันอยู่สูงพร้อมเด้
เออ
มันก็เลยจับ หางตัวลูดลงมาตัวเอามือหนึ่งจับงาไม้ลงมาแหม
ว้าย
<laughs>
คือสำลีเฮาต้องใส่น้ำมันบ่
บ่ผมบ่ใส่เพราะว่าซุมใส่น้ำมันบ่ใหญ่ บ่ใหญ่เลยเด้เขาเอานอกมันบ่ใหญ่
โอ้
ผมก็ลองเบิ่งแล้ว แบบว่ามันสิมาหยุดสงักอยู่เป็นเดือนเลยเด้มันจังแบบว่าจังสิสร้างต่อไปแหม
ครับ
สร้างไปแล้วแล้วก็บ่ใหญ่ เพราะผมลองเบิ่งเฮ็ดเบิ่งหลายแล้ว
อืม
เฮ็ดเบิ่งหลายหังแล้วมันเถอะ
อันนี้ของไอ้ถ้าสิเอามาเลี้ยงก็คือสำลีเป่าๆ
แม่นทำดีเอาแบบดิบๆได้ไหมบ่ได้ใส่น้ำมันบ่ได้ใส่หยังเลย
โอ้
มันก็มีแต่ซุมพวกเขาเจ้าว่าใส่น้ำมันก็ใส่กาวแล้วแต่ผมบ่ใส่จักเที่ย
นี่ก็คือนาเจ้าของแม่นบ่ครับ
แม่นนะเจ้าของต้องเอาไว้ในพื้นที่เจ้าของ แต่ปานนั้นเขาก็มาลักเอาอยู่ <laughs>
เขามาลักเอาพร้อม
แม่น น้าบ่เฒ่าเด้ลักเอาอยู่น้าบ่เฒ่า8หังพุ่น ลักเอาปีนี้ล่ะหังแต่ว่าหังใหญ่ๆ
แนวเฮาก็บ่ได้นอนเฝ้ามันเนาะ
แม่นคันเขาตั้งใจสิลักเฮ็ดจังได๋ก็บ่อยู่
เอาปีหนึ่งเฮาบ่สามารถเลี้ยงได้หมดปีบ่
ก็สิจังติ ช่วงเบิดฝนนี่มันก็เซาเฮ็ดหังแล้ว ช่วงเบิดฝนนี่
ตอนนี้เฮาสิเอาได้ช่วงหน้าฝน
แม่นช่วงเดือน5เดือน6นี่เริ่มเฮ็ดหังใหม่
อ๋อ คือช่วงนี้นี่คือเต็มที่
คือเริ่ม ครับเต็มที่แล้วครับเกี่ยวข้าวนี่ก็ห้างแล้วแหม
เป็นจังได๋ไอ้ราคา
คันราคาคันมัน ห้างละพันเดี๋ยวคันจองไว้แต่หัวปีก็กะว่าช่วงให้นัดเขาเจ้าช่วงข้าวสากกับข้าวประดับดินให้มาเอาผมก็ขายห้างละพัน
คือว่าบ่ได้สั่งกิโลขาย
บ่สั่งเพราะว่า
หน่อยใหญ่ก็ แล้วแต่สิมีส่ำใด
มัน แบบว่าเขาเจ้าสิจองแต่หัวปีอยู่แล้วซุมลูกค้าประจำจองแต่หัวปีมันหางใหญ่เบิดทุกหางคันฮอดช่วงข้าวสากก็สิใหญ่รุ่นเข่งรุ่นแอ่งน้ำแหมว่าไงรุ่นแอ่งน้ำบ่ขาดแอ่งน้ำเขาเจ้ามาเอา
ครับ อืม ครับ โอ้ แล้วแต่ละหั้งมันได้โตจักโลอ้าย
มันก็ระบุบ่ได้เพราะว่า หาลังหังถือช่วงจังหวะมันเต็มๆก็3โลกว่าเกือบ4โล
ถ้าเราไปซื้อกินเนี่ยเขาเจ้าขายโลจักบาท
โลละพัน
เขาเฮ็ดหยังกินแหน่อ้าย
อูน้ำปลาแกงใส่น้ำไม้ส้มก็อันแกคู่ลงคนก็ทอดใส่ไข่ มันก็แล้วแต่เมนูเขาเอามัก
มันมันเนาะ
แม่น
แล้ว อ้ายเคยเอาขายสูงสุดมื้อหนึ่งนี่จักหั้งครับ
มันก็แล้วแบบว่าจังได๋ล่ะสั่งรวมๆกันเขาเจ้าสิมาเอาช่วงข้าวสากนี่ คันเขาเจ้าสั่ง20คนก็ได้ให้เขาเอา20คนเลยมื้อเดียว
20หั้งหั้งละพัน
แม่นครับ
ห้วย
หังละ
บ่แม่นสิ20,000บ่อ้าย
คันเว้าเรื่องรายแบบนี้มันก็ได้อยู่คันได้ขายหังละพันแต่ว่า มันก็ขึ้นอยู่นำเขาเจ้ามาเอานำเด้คันผู้เฒ่า ได้รวมเงินกันมาก็คือที่ตัวเขาเจ้าก็ลดให้เขาเจ้า
ก็แม่นครับรถแลกแจกแถมไปนำแล้ววิธีการที่อ้ายไปหาอ้ายมีการสังเกตจั่งใดครับ
ไปส่วนมากกันไปยามมื้อเช้ามันสิฟ้าวออกจากหังมันไปหาเหยื่อแหม ยามมื้อเช้ามันสิออกแต่เช้าอยู่เด้เพราะพุ่มพูนี่มันเริ่มออกแล้ว บาดนี้เห็นแม่บินข้ามหัวจังซี่ ผมสินำแค่สองทางทางมันไปกับทางมันมา คันนำไปแล้วไปเบิ่งทางมันไป ถ้ามันใกล้หังมันสิแม่ไหลออกหลายขึ้นหลายขึ้นใช่ไหม
ครับ
ถ้ามันใกล้หังคันหังน้อยแบบว่าคันมันเป็นหังน้อยอีหลี
อืม
ก็บ่พอเด้แต่ว่าแม่มันน้อยเนาะ คันหังรุ่นนี้มีโอกาสพอนี่ 99.9 เลย <laughs> คันหังทางนี้แม่มันไหล
พี่น้องเราอยากเข้ามาศึกษาหรือว่าเข้ามาสั่งจองไว้นี่อ้ายสะดวกต้อนรับบ่
เขามาศึกษากับมาได้ครับ
พร้อมสิให้ความรู้เนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ก็ขอบคุณอ้ายแขกเนาะที่มาให้ความรู้แล้วก็สละเวลาย่างเบิ่งมื้อนี้ก็
ครับ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับผมมื้อนี้ผมกับอ้ายแขกก็ขอตัวลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณครับ